สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับทีมงานอีกแล้วครับ สิลองอัดบั้งไฟครับ บั้งแรกครับ
แบบ
เดี๋ยวเตรียมแท่นก่อน มาดีๆ มือก็เรียบร้อยแล้วครับมือ ครับ ลองอัดลองเบิ่ง
ทีมงานโคบุกต้นครับ
พอปึกด้วย
เปิดตัดเนี่ย
มาลวดมาเลย บั้งแรกครับนี่ลองอัดเบิ่ง
ขอโทษกันครับ สองยังได้สิหัวปัวคือเขาบ่ครับ
มันสิหัวโปหัวแดะหัวแหงบ่
นี่เป็น
นี่เป็นยังไง
ตุปะตุปุบ่ได้
มือไม้ธรรมดานะ
สื่อต่อเท่า
มาเลยมาเลย
หาหลุด เอาหลุดครับคุณ
มันบ่ล่มดอกอาจารย์ดิบ
ทีมงานของใจเบิด ทีมงาน
งานใส่หมดบ่ กินเหล้ามั้ง
โศกโศกจัง
โศก
โศกเลยจริงๆ
มาแล้ว ตัดยาวกว่าสิมัดยาวสิไปอยู่นี่
ตัดดอกดู
มาเลย มันแก่ได้เนี่ยพอเอา ด้วย โอ้ นี่
ครับ
เดี๋ยวใส่บังครับ ใส่กรอกไส้ไส้บ่ฮอนเลย
เอากูว่าหอน
ฮอนไม่มีเวลาฮอน
กรอกไส้ก่อน ครับถึงมือแล้วครับ
ชั้นสองครับ รอชมตอนขอดเลยครับรอชมตอนขอดเลย
ครับเราส้มครับ
อาเทียแล้วครับอาเทียแล้ว รอชมเลย
สิเป็น บ้องวะครับ <laughs> เป็นป่องเป็นบ้อง
ยิ่งไหน รอเพิ่งครับรอชมครับ
มือใหม่ครับมือใหม่บังแรกครับ
บางแรกของ
บางแรกของบอกครับบางแรกของบอก
โอ้กันฮัดดีๆได้อยู่เด้อประมาณ200คันเฮ็ด ต้อง100ขึ้นแล้วนี่
ได้แล้วครับ
คันบ่หัวเสียบ
นี่เป็น
พอแล้วเนี่ย
ปูนะครับ
นี่ครับทำมั่งครับ สิถอดแล้วครับ
พอแล้ว ใส่มาใส่ มาใส่ใส่เด็ดซิ่วเป็น เด็ก
โอ้เน้นตัวละ
อย่างนั้นเนาะ อ่ะนิดใส่มา
ครับถอดเปล่าแล้วครับ ถอดแล้วครับถอดแล้ว
ปูนคู
โอ้แตกตัวนี้มีเอง
ใจ
โอ
อู้แตกครับ
้ ตาย
แตกครับแตกครับ มาหนาเลย บางแรกก็ได้
อ๋อ บ่อันนั้นบ่
โอ้ใช่
ใส่บ่เนียน บอกว่ามันแตกแล้วใส่บ่ฮอน
ใช่เป็นอันนี้
ดิน เนี่ยไหมเนี่ย
เอ้ย
อ่อนไม่อ่อน บ่ใช่มันบ่นี่ใช่เปียก
ใส่บ่แห้งไหม โอ้
นี่ครับอู้
โอ้ ปาด
งามอยู่นี่
งามอยู่
เว้ยว่าแล้วว่ะ
โอ้ยบักแรกครับ
แตกกลางโอ้ขี้โพขี้โพ
นี่ครับแตกครับ อัน
โอ้ยโลกไงโลกไงแท้
ข้ามกองแตก
พี่ครัวซอยครับ นี่เจ้าตัดเอาไปจุดเลยมั้งนี่ตัดเอาไปจุดเลย
ฮะ
นี่ละ
เฮ็ดไปจุดเลยตัดหัน
โอ้ บังแรกครับบังแรก เป็นบ้านเปลี่ยนครับเป็นบ้านเปลี่ยน
บังแรก แตกครับ
โอ้เรียนรู้อีกแล้วดิ สากสองให้มันนี่สากสองเขาต้องอัดอีกเขาคิดว่ามันเต็มอยู่ เขาต้องกระแทกลงไปอีก นะเนาะ รอชมครับรอชมคลิปต่อไปครับ บังแรกครับนี่แตกครับแตก
เจ้ายังปีน
โอ้อาดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ